Miss Universe สระบุรีครับ และแน่นอนครับว่าสำหรับท่านแรกที่จะ Fast Track นะครับผ่านเข้าสู่รอบ หก คนสุดท้ายนะครับโดยอัตโนมัติกับตำแหน่งพิเศษนะครับ
วีนา
นั่นก็คือตำแหน่ง Top Vote ครับ และสำหรับตำแหน่งนี้นะครับจะผ่านเข้าสู่ หก คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติ และจะได้สวมใส่เครื่องเพชรจาก ดับเบิลยู ซี จี Diamond นะครับในรอบ Final Walk ด้วยนั่นเองครับ และสำหรับในช่วงนี้ทุกท่านพร้อมกันไหมครับกับ หก คนสุดท้าย พร้อมกันไหมครับ และสำหรับท่านแรกครับที่ได้รับตำแหน่ง Top Vote กับคะแนนโหวตสูงสุด และผ่านเข้าสู่รอบ หก คนสุดท้ายครับ แสดงความยินดีกับ เอ็ม ยู เอส บี อาร์ หมายเลขอะไรดีครับ เอ็ม ยู เอส บี อาร์ สองศูนย์ ครับวีณา ปวีณาสิงห์
สามคนแรกอีกวะสามคนแรกอีก
สามคนแรก
ต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับท่านต่อมาครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ หก คนสุดท้ายกับ Miss Universe สระบุรีท่านที่สองครับ ได้แก่ เอ็ม ยู เอส บี อาร์ หนึ่งหก โซฟีสิริยากรชาว
เก้าหนึ่งสามหนึ่งเก้า ก็อาจจะ
ใช่
นั่นคือนาง
และสำหรับท่านต่อมาครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ
นางไทย
ไม่ก็ส้มส้ม
หกคนสุดท้ายครับ
โอ้ยส้มๆสิ
เออ
ได้แก่ เอ็ม ยู เอส บี อาร์
เอามีหกคนลืมไป
อืม ส้มส้ม
ศูนย์แปด ครับ ยุยี่มณิกาทิพเนศ
โยยี่ นางไทยส้มๆแล้วก็แองจี้
ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับ เหลืออีกเพียงสามที่เท่านั้นครับ
เกตเกตไง
และสำหรับท่านที่สี่นี้ครับ
เนย
ได้แก่ เอ็ม ยู เอส บี อาร์ ศูนย์สาม ครับ เกต เกตวลีพบดี
เกต
และสำหรับท่านต่อมาครับท่านที่ห้าครับ ได้แก่ เอ็ม ยู เอส บี อาร์ หนึ่งแปด ครับ แองจี้ แองเจลิน่า
จี้
สกายวอล์กเกอร์
ทั้งสองหนึ่ง
เอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับที่ต่อไปครับจะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ กับ หก คนสุดท้าย Miss Universe สระบุรีครับ และสำหรับท่านสุดท้ายนี้ครับ ได้แก่ เอ็ม ยู เอส บี อาร์
นางไทยเหรอ
หนึ่งเก้า เนยสัมมิตาแซ่จือ
ที่เขาที่เขา
เออ
และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ นี่คือ หก คนสุดท้าย Miss Universe สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ครับ และขอเสียงปรบมือให้กับน้อง ๆ ที่เหลืออีก หก ท่านทางด้านหลังด้วยนะครับ และสำหรับน้อง ๆ นะครับ อีก หก ท่านนะครับ จะได้รับเงินรางวัลนะครับ ท่านละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับ และสำหรับในช่วงนี้ครับ เราจะมาต่อเนื่องกันเลยครับทุกท่านครับสำหรับในรอบของ
ไปยืน
Final Question
อืม
และในช่วงนี้ครับ ผมขอซองคำถามนะครับกับ Final Question ครับ
มา Final Question นางงามคนแรก
และทุกท่านครับสำหรับในรอบ Final Question นะครับกับ Miss Universe สระบุรีในค่ำคืนนี้ครับ น้องๆของเราทุกท่านครับ จะมีเวลาในการตอบคำถามคนละ สามสิบ วินาทีครับ หากตอบเกินเวลาหรือว่าเวลาหมดนะครับ จะได้ยินสัญญาณแบบนี้ครับ นั่นหมายความว่าเวลาครบถ้วนแล้วนะครับกับ สามสิบ วินาที และสำหรับนะครับคำถามในรอบ Final Question กับ Miss Universe สระบุรีมีอยู่ว่า ในปัจจุบันความรุนแรงในครอบครัวมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในสังคมไทย หากคุณมีโอกาสได้พูดกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ คุณจะพูดกับเธอว่าอะไร อีกครั้งนะครับ ในปัจจุบันความรุนแรงในครอบครัวมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในสังคมไทย หากคุณมีโอกาสได้พูดกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ คุณจะพูดกับเธอว่าอะไร และขอเชิญท่านแรกครับ เอ็ม ยู เอส บี อาร์ ยี่สิบ วีณา
จ้าเอาเลยลูก
ปวีณาศรี
นะ อ่ะแยกกัน
ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ วีณาอยากจะบอกผู้หญิงทุกคนที่กำลังเจอกับสถานการณ์นี้อยู่ว่าคุณไม่ได้ตัวคนเดียวค่ะ
อืม
และไม่มีใครสมควรที่จะได้รับการลดคุณค่าจากการกระทำเหล่านั้น วีณาอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเอง การเงียบมันไม่ได้หมายความว่าเรายอมจำนน และการที่เราขอความช่วยเหลือมันไม่ได้แสดงว่าเราอ่อนแอ
อืม
เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาสู้ค่ะ ลุกขึ้นมายืนเพื่อตัวเอง ใช้เสียงของตัวเอง ปกป้องตัวเองกันเถอะค่ะ และสร้างบรรทัดฐานให้สังคมใหม่ ที่จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนไหนอีก เพราะทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง คุณคือพลัง คุณคือความหวัง และคุณสามารถเปลี่ยนสังคมและโลกนี้ได้ค่ะ
นี่คือ เอ็ม ยู เอส อาร์ ยี่สิบ วีณา ปวีณาศรีและขอเชิญท่านต่อมาครับ เอ็ม ยู เอส บี อาร์ สิบหก โซ ฟีสิริยากร
สวัสดีครับ
เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Final Question คำถามเดียวกัน และมีเวลาในการตอบคำถามคนละ สามสิบ วินาที ถ้าเกิดโซฟีพร้อมแล้วเชิญครับ
Well, I just want to say I understand every woman that has gone through that because I have gone through the same. I just want to say don't be afraid to use your voice and power to protect yourself because you are the one that can change your own life. Thank you.
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ หนึ่งหก ครับสิริยากรทราวและขอเชิญท่านต่อมาครับ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ ศูนย์แปด ครับยูยี่มณิกาทิพเนศ และสำหรับ Final Question ครับ ถ้าเกิดยูยี่พร้อมแล้ว เชิญครับ
สิ่งที่อยากจะบอกกับผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ อย่ากลัวที่จะก้าวออกมาจากสังคมหรือสิ่งรอบข้างที่ทำร้ายเราอยู่ เพราะว่าการที่เราอยู่ในที่ตรงนั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย จงเลือกอนาคตของตัวเอง จงทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ จริงอยู่ที่เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกอนาคตและการเป็นอยู่ของเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ ศูนย์แปด ครับมณิกาทิพเนศและขอเชิญท่านต่อมาครับ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ ศูนย์สาม เกตเกตวลีพรบดี
เกดจะพูดกับเธอว่า อย่ากลัว อย่าทนหรือยอมจำนนกับความอยุติธรรมเหล่านี้ จงลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวของคุณเอง ลุกขึ้นมาสู้เพื่อความยุติธรรมของคุณ ไม่มีผู้หญิงคนไหนบนโลกนี้สมควรที่จะได้รับความรุนแรงภายในครอบครัว เกดเชื่อว่าการเริ่มต้นใหม่นั้นสวยงามเสมอ และเกดอยู่ตรงนี้เคียงข้างพวกคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ ศูนย์สาม เกตวลีพรบดีครับ และขอเชิญท่านต่อมาครับ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ หนึ่งแปด แองจี้ แองเจลิน่า สกายวอล์กเกอร์
นี่ดูสิ
I would like to tell every woman that our safety is our human right. Do not be scared to reach out to somebody, because when women walk hand in hand, nations grow. We as women have gone through so much in history, and we will continue to do so again, hand in hand. Thank you.
อย่าเพิ่งต่อสู้แบบมีความว่า
และนี่คือ เอ็ม
เฮ้
ยู เอส พี อาร์ หนึ่งแปด Angelina Skywalker ครับและขอเชิญท่านสุดท้ายครับ
ต่อสู้ไปเลยแล้วแบบอย่ากลัวว่าพะวงเรื่องที่ล้มเร็วเกินไป
กับเอ็มยูเอสพีอาร์หนึ่งเก้าเนยสมิตาแซ่จิว
งานครบเสมอตั้งแต่ออกเสียง
เนยอยากจะบอกกับผู้หญิงทุกคนนะคะ ให้รักตัวเองเราเลือกได้ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร ดังนั้นเราสามารถเลือกที่ที่ทำให้เราสบายใจได้เป็นเราในแบบที่ดีที่สุด ถ้าใครที่ไม่ให้ค่าเราหรือว่าใครที่รู้สึกว่าไม่ให้เกียรติเรา เราจะไม่เอาตัวเองไปไว้ตรงนั้น ดังนั้นทุกคนควรรักตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ สิบเก้า สมิตาแซ่จิวครับ และทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธออีกครั้งครับ กับ หก คนสุดท้าย Miss Universe สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ครับ และก่อนที่เรานะครับจะไปทราบกันว่าใครนั้นนะครับที่จะเป็นผู้ครองตำแหน่งในค่ำคืนนี้สำหรับในช่วงนี้ครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงพิเศษครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการประกวดนางงามครับไม่ใช่แค่ความสวยหรือรางวัลที่เป็นจุดหมาย แต่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความพยายาม ความกล้าหาญและการไม่ยอมแพ้ ซึ่งเธอคนนี้ครับเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยให้คำว่าอุปสรรคมาหยุดความฝัน และกลับมาใช้มันเป็นพลังในการเติบโต เพื่อยืนหยัดอย่างสง่างามบนเวทีระดับโลก และในค่ำคืนนี้ครับเธอจะกลับมาอีกครั้งครับเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนที่กำลังยืนอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนของชีวิต และในช่วงนี้ครับทุกท่านครับ ขอเชิญทุกท่านไปพบกับเธอพร้อมกันเลยครับ
เนี่ย
และผู้ชนะ Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้าได้แก่
ซ้อมฟ้าใส
หมายเลข สิบเก้า ปวีณสุดาจู
เอ็ม ยู เอส พี อาร์ หนึ่งหก สิริยากร ทราวอำเภอบ้านหมอ
ชุดก็คือเข้ากับเวทีมากอ่ะชุดโซเฟีย
เออ อุ้ย อุ้ยเสียคะแนนแล้วอ่ะ
ดูจะเล็กข้างหลังเหรอ
เออเหยียบข้างหลังไม่เคลียร์กระโปรงไง มันต้องเดิน
ไป ถึงว่าแอนโทเนียเดินมาตอนแรก
เอ็ม ยู เอสพีอา
เออ
เดินรูปเหมือนไม่
ร์ศูนย์แปด
ชุดเนี้ยมันชุดแอนโทเนียเลยอะ
วนิกาดีเนตอำเภอแก่งคอย
ดีครบหายแล้ว เมื่อกี้คือฟ้าใสก็แอบโอเวอร์
โซฟีเสียคะแนนอ่ะ
เอ็ม ยู เอส พี อาร์ ศูนย์สาม เกวลีพบดี
เกต
อำเภอหนองแค ตาแซ่เจียว อำเภอพระพุทธบาท
ลืมไปอันนี้ไม่ใช่ top หกนี่ top หก ทำไมอ่ะ หรือว่ายังรู้คนไอ้ top หกไงทำไมอ่ะ หรอ วีณาไม่ได้เจอคนแรกเพราะว่าชีใส่เครื่องเพชรไง อ๋อ
เอ็ม ยู เอส พี อาร์ สองศูนย์ ปวีณาสิงห์อำเภอเสาไห้ และแน่นอนครับว่าเธอนั้นนะครับคือ top vote ครับจะได้สวมใส่เครื่องเพชรนะครับจาก ดับเบิลยู ซี จี Diamond นั่นเองครับ
โอ้ย
หรือว่า
จริตดีมากอ่ะ
หายหมด
วีณาจริตดีมาก
ข้างหลังเหมือน เหมือนอะไรนะเหมือนเหมือน เหมือนเพชรอะไรเขาเรียกเพชร
เพชร โลโก้นี่เหรอ
หมอเกลียดตอนเล็กเนาะ
อืม
นักเกียรติตอนเล็กเนาะ
ใช่
คือโซฟซี อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเหรอ ได้เท่านี้ละ
เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับ Top หก Finalist ครับกับ Miss Universe สระบุรีของเราทั้ง
แต่เขาเพิ่มไฟปะ
หก ท่านด้วยนะครับ
ทำไม top สามปะ
รวมถึงขอขอบคุณนะครับสำหรับเครื่องเพชรสวยๆนะครับจาก ดับเบิลยู ซี จี Diamond นั่นเองครับ และทุกท่านครับก่อนที่เรานะครับจะไปทราบผลกันนั้นครับว่าใครนั้นคือ Miss Universe สระบุรีครับในช่วงนี้ครับเราไปดูบรรยากาศด้านล่างกันบ้างครับและตอนนี้ขอเชิญคุณต้นน้ำและคุณชาวครับ
ขอบคุณด้วยนะคะพี่แชมป์ค่ะ และเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับ
รวมผลอยู่
Final Look ค่ะของ Top หก นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะงดงามทุกคนเลยนะคะ ถ้าเป็นคณะกรรมการก็หนักใจมากๆเลยละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่อย่างที่บอกกันไปเมื่อสักครู่นี้พี่ชามคุยกับน้ำเนาะว่าอยากจะพูดถึงคุณฟ้าใสด้วยวันนี้
ค่ะ ใช่ ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเวทีการประกวด Miss Universe สระบุรีนะคะชามดูนี่ชามยิ้มตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าชามรู้สึกว่าเป็นเวทีที่อบอุ่นมาก
ค่ะ
แล้วก็ให้พลังบวกกับเราเยอะมากเลย
Miss Universe สระบุรีในค่ำคืนนี้ได้แก่
น่าจะแองจี้ป่ะ
และสำหรับรองอันดับ ห้า Miss Universe สระบุรีครับ เอ็ม ยู เอส บี อาร์ หนึ่งแปด ครับ Angie Angelina
เนย
เป๊ะ
Skywalker
ก็น่าจะยูยี่หรือไม่ก็โซฟีที่ว่ายูยี่
ซึ่งเธอนั้นครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งช่อดอกไม้และเงินรางวัล สามหมื่น บาทครับ
ก็เยอะอยู่นะสามหมื่น
เยอะนะ แองจี้นะจ๊ะ
แสดงความยินดีกับแองจี้ด้วยนะครับ และสำหรับตำแหน่งต่อมาครับคือรองอันดับ สี่ Miss Universe สระบุรีครับ
เนยว่าหรือว่าโซฟีไม่ยูยี่
และสำหรับเจ้าของตำแหน่งรองอันดับ สี่
น่าจะเป็น
Miss Universe สระบุรีในค่ำคืน
น่าจะยูยี่ปะ
ยูยี่
นี้ครับได้แก่
ยูยี่
เอ็ม ยู เอส บี อาร์ หนึ่งหก ครับ โซฟี
โซ
สิริยากรทราว
พอยูยี่
และสำหรับรองอันดับ สี่ ครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งช่อดอกไม้และเงินรางวัล สามหมื่น บาทครับ แสดงความยินดีกับโซฟีด้วยนะครับ และไปต่อกันที่ตำแหน่งต่อมาครับกับรองอันดับ สาม Miss Universe สระบุรีครับ และสำหรับรองอันดับ สาม ครับได้แก่ เอ็ม ยู เอส บี อาร์
ยูยี่
ยูยี่
ศูนย์แปด ครับยุยี่มณิกาทิพเนตร
แล้วก็น่าจะเนยปะหรือว่าเกดนี่ว่าเนย
ก็ว่าเลย
เกด เกด
และรองอันดับ สามนี้นะครับจะได้รับสายสะพายช่อดอกไม้และเงินรางวัล
เกดจับมือวีนา
สามหมื่น บาทครับ
แต่ว่าเกดตัวเล็กมากแล้วจับมือวีนา ดูดิดูเกดยืนกับวีนาดิ
และเราเดินทางมาต่อกันที่ตำแหน่งต่อมาครับ นั่นก็คือรองอันดับ สอง Miss Universe สระบุรีครับ
ดูเกดยืนกับวีนา
และสำหรับรองอันดับ สอง Miss Universe สระบุรีได้แก่ เอ็ม ยู เอส บี อาร์
ยังหวังไม่เป็นเกม
หนึ่งเก้า ครับเนยสมิตาแซ่จิวครับคือรองอันดับ สอง ครับ ซึ่งรองอันดับสองครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งครับช่อดอกไม้และเงินรางวัล สี่หมื่น บาทครับ